สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับก่อนที่เราจะไปดูที่ดินวิวเขาสวยในวันนี้นะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมกดติดตามนะครับช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งผมก็จะมีที่ดินมารีวิวให้ท่านผู้ชมอีกมากมายหลายแปลงนะครับแล้วก็ลงรีวิวกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินวิวเขาสวยวิวเขาล้อมแล้วก็เป็นเขาลูกใหญ่ตั้งอยู่ในพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านหลังของผมทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นหุบป่าตาดหรือว่าเขาปลาร้านั่นเองนะครับอย่างทางด้านหลังเนี่ยชาวบ้านเขาก็เรียกกันว่าเขาดงยางนะครับในส่วนของวันนี้ผมได้เดินทางมาที่ตำบลเขาบางแกลกนะครับอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินโฉนดครุฑแดงครับขนาดของแปลงพื้นที่เนี่ยยี่สิบห้าไร่สองงานกับอีกสิบห้าตารางวาเสนอขายนะครับในราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะที่จะปลูกบ้านนะครับเป็นบ้านพักตากอากาศก็ดีจะทำรีสอร์ทก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นสวนผลไม้สามารถทำได้ทำโคกหนองนาได้นะครับพื้นที่โซนนี้เราต้องบอกว่าเป็นพื้นที่น้ำดีดินดีนะครับแล้วก็เป็นเท่าที่ผมดูในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่กำลังพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านคนอยู่อาศัยนะครับเขามาทำสวนทำเกษตรแล้วก็ทำเป็นโคกหนองนานะครับหรือรวมไปถึงบ้านพักตากอากาศรีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับเกิดขึ้นกับพื้นที่โซนนี้ค่อนข้างหนาตานะครับก็ต้องบอกว่าคงจะเป็นเพราะในส่วนของวิวภูเขาที่สวยนะครับทัศนียภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะฮะเป็นเขาที่เป็นเขาลูกใหญ่แล้วก็ล้อมบริเวณของแปลงที่ดินของเราในวันนี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับสำหรับขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะฮะจะเห็นได้ว่าในแปลงที่ดินเนี่ยติดสาธารณะด้วยกันสามด้านนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของแปลงที่ดินนะครับก็มาดูในส่วนของเส้นทางว่าเรามายังไงไปยังไงกันบ้างนะครับเราลงมาจากถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นซอยเฉลิมพระเกียรติชอบชื่อนะครับซอยเฉลิมพระเกียรติอุทัยธานีนะครับเข้ามาในประมาณสองร้อยเมตรนะครับตลอดสองร้อยเมตรตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับที่เขามาทำเป็นโคกหนองนานะครับทำเป็นโฮมสเตย์นะครับแล้วก็มีสวนผลไม้นะครับเป็นสวนผสมนะฮะน้ำดีดินดีนะครับกับพื้นที่โซนนี้ ในส่วนของวิวเขานะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจอในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเขาที่อยู่ทางด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับชาวบ้านเรียกว่าเขาลูกนี้ชื่อว่าเขาดงยางนะฮะ แล้วก็ถัดต่อไปนะครับ เขาเขาถัดต่อไปเนี่ยก็ตั้งอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็คือเขาปลาร้าหุบปาตาดนะครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะฮะถ้าดูจากในจอของท่านผู้ชมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นวิวเขาลูกเล็กๆนะครับแต่เวลาที่มายืนอยู่ในสถานที่จริงอยู่ในพื้นที่นะครับเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นเขาลูกใหญ่นะฮะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับอย่างที่ผมบอกไปเสมอว่าผมเป็นเพียงคนกลางนะครับแล้วก็รีวิวถ่ายทอดในเรื่องของรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้เห็นมากที่สุดนะครับแต่ในเรื่องของวิวทิวทัศน์เนี่ยอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมเนี่ยมาดูด้วยตาของท่านผู้ชมเองนะ อ่ะอย่างส่วนทางด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของเอ่อ ทิวเขานะครับของเขาบางแกกนะครับซึ่งทั้งทางด้านหลังเนี่ยก็มีลักษณะเป็นเขาแนวยาวแล้วก็ทรงสูงเป็นเขาหินนะครับก็สวยสวยงามนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวขอบเขตกันบ้างนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ที่ติดกับเพื่อนบ้านที่เขาล้อมรั้วเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสาธารณประโยชน์ขึ้นในโฉนดว่าเหมืองสาธารณะนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวทางด้านนี้จะอยู่ทางด้านของทิศใต้ตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเมตรไปจนถึงทางด้านหลังนะครับ ในส่วนของทางด้านหลังนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออก ตลอดแนวความยาวนะครับเป็นทางสาธารณะนะครับขึ้นในโฉนดหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ในแปลงที่ดินเนี่ยนะครับก็เป็นอ้อยนะครับเป็นอ้อยตอเพิ่งจะทำการเอ่อเก็บเกี่ยวไปนะครับตอนนี้ก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับเวลาที่ใครที่เอ่อหรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาเดินดูได้นะฮะแล้วก็เดินได้สะดวกนะครับแต่เวลาที่มีอ้อยอยู่ในแปลงเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับในกับการที่เราจะต้องเอ่อเดินสำรวจตรวจสอบ เท่าที่ผมดูนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของหลักหมุดนะครับหรือว่าเสาหินเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกับว่ามีการรังวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของทางสาธารณะทางด้านหน้า ทางสาธารณะทางด้านหน้านะครับก็จะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันตกนะครับตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยเมตรทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตนะครับความกว้างนะ สี่ถึงห้า เมตรรถสามารถสวนเลนได้นะครับอันนี้ต้องเน้นย้ำว่ารถสามารถสวนเลนได้จริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ มีรถสวนนะครับก็ทำการทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ยังมองเห็นวิวเขาล้อมนะครับอย่างตรงเนี้ยเดี๋ยวผมซูมกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของ วิวภูเขานะครับหรือว่าเขาปลาร้าหรือว่าหุบป่าตาดนั่นเอง ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับจะสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับสามารถตอกบ่อบาดาลได้ขุดสระก็ดีนะครับสามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ทำสวนผลไม้ก็เหมาะนะครับหรือว่าจะเป็นพื้นที่จัดสรรก็ดีนะครับหรือว่าจะปลูกบ้านพักตากอากาศทำสวนผสมทำโคกหนองนาสามารถทำได้ครับห่างจากตรงวิวภูเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตรหรือว่าตัวอำเภอหนองฉางนะครับสำนักงานที่ดินเนี่ยก็โดยประมาณยี่สิบห้ากิโล ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่สี่สิบห้ากิโลเมตรหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจแล้วก็เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้โดยประมาณสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านข้างนะครับเขาก็มาขุดสระนะครับแล้วก็ มีการปลูกข้าวนะฮะแล้วก็มีสวนผสมนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะสำหรับที่ดินแปลงนี้ เนี่ยนะฮะน้ำท่าค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษนะครับกับพื้นที่โซนนี้ ลักษณะของดินนะครับก็จะออกเป็นดินร่วนครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับเบอร์โทรนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์อัตโนมัติทางด้านล่างก็ได้ถ้าท่านผู้ชมซื้อแล้วนะครับอยากจะขุดสระนะฮะ ถมดินยกล่องนะครับหรือว่าปรับพื้นที่นะครับเราก็มีในส่วนของบริการหลังการขายนะครับซึ่งตรงนี้เรามีบริการแมคโครนะครับรถไถรถบรรทุกรถสิบล้อรถหกล้อนะครับในส่วนของราคาก็ไม่แพงโทรเข้ามาสอบถามกันได้เอาละครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ